วันนี้พามาชมนวัตกรรมในการตกแต่งผนังนะครับ อันนี้เรียกว่า บลิคสลิป นะครับ หรือระบบการติดตั้งอิฐกรุผนังแบบแห้งไม่ใช้น้ำเลย จะเห็นว่าจะมีการใช้แผ่นอิฐแบบนี้ติดตั้งไปบนอุปกรณ์ที่เป็นลักษณะเหมือนอลูมิเนียมนะครับ เป็นแผงติดตั้งบริเวณผนังนะครับ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องใช้น้ำแล้วก็ได้ความสวยงามนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นการกรุผนังด้วยหินเกลือฮิมาลัย ตัวนี้จะมีลักษณะพิเศษคือสามารถที่จะให้แสงเนี่ยลอดผ่านได้ เวลาเราติดตั้งปุ๊บแล้วมีแสงลอดผ่านก็จะมีความสวยงามแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งเป็นแผ่นหินธรรมชาติโปร่งแสง อันนี้ก็สวยงามนะครับ ใครที่อยากจะเปลี่ยน แนวในการตกแต่งผนังก็สามารถมาเลือกหินธรรมชาติแบบนี้นะครับ แล้วก็ติดตั้งแสงบริเวณด้านหลังเนี่ยก็จะได้การตกแต่งบ้านอีกสไตล์หนึ่งซึ่งได้ความหรูหรานะครับ แล้วก็มีหลากหลายลายให้เราเลือกใช้นะครับ สินค้าอื่นๆก็จะมีนะครับผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากตัวไม้ไผ่ต่างๆ ที่นำไปเป็นแผ่นติดตั้งพื้น หรือว่าตกแต่งผนังได้อีกด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าลูมิสโตนหรือว่าเป็นแผ่นหินธรรมชาติ จะสังเกตเห็นว่าแผ่นหินธรรมชาติเนี่ยมันจะมีบางส่วนที่เป็นสีขาวหรือว่ามีความโปร่งแสง เวลาที่เรานำแสงไฟให้อยู่บริเวณด้านหลังตัวแผ่นหินเนี่ย มันก็จะมีแสงลอดออกมา อันนี้ก็จะมีลักษณะที่มีความสวยงามมากๆเลยนะครับ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะใช้ในการตกแต่ง ตัวผนังบางส่วน เช่นในห้องรับแขก แบบนี้เนี่ยก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งนะ ลองดูเป็นไอเดียนะครับ